สวัสดีครับ พี่จ่อย รวมมิตรครับผม สวัสดี แฟนๆคลับเดลินิวส์ออนไลน์ด้วยนะครับผม คงจำได้นะครับ พี่จ่อยไมค์ทองคำศิลปินจากยุ้งข้าวเรคคอร์ดครับ วันนี้ดีใจมากๆเลยครับ ได้มาฝาก ซิงเกิลใหม่ของพี่จ่อยนะครับ ชื่อเพลงรถอ้อยแฟนลืมครับผม
ค่ะถามถึงซิงเกิลนี้ค่ะเป็นยังไงมายังไงคะถึงมาเป็นซิงเกิลรถอ้อยแฟนลืม
ก็บทเพลงนี้ ได้ทำไว้ตั้งแต่ก่อนโควิด เหมือนกับว่าเตรียมที่จะ ทำเพลงนี้ลงYouTube หรือว่าเตรียมการกัน พอดีเป็นช่วงโควิดก็เลย drop ไว้ แต่ในช่วงโควิดก็ได้คิดการกันว่าจะทำ MV ยังไง จะทำยังไง ให้ผลงานเพลงนี้ออกมาแล้วโอเคอะไรเงี้ย พอหลังจากโควิดเสร็จปุ๊บก็มาถ่าย MV กันที่ ไร่อ้อยที่สุพรรณบุรี <laughs> ครับผม
ยากไหมคะเพลงนี้เป็นแบบแนวไหนเล่าแบบเนื้อเรื่องโดยย่อได้ไหมคะเป็นอกหักหรือว่า
บทเพลงรถอ้อยแฟนลืมก็ จะเป็นบทเพลงช้าๆซึ้งๆนะครับผม ตามสไตล์พี่จ่อย ก็คือเป็น เนื้อหาของหนุ่มรถอ้อย มีแฟน ทำงานที่โรงงานน้ำตาล ซึ่งพี่จ่อยก็ หนุ่มรถอ้อยก็ขับรถอยู่ที่โรงงานน้ำตาล แล้วพอดีผู้จัดการมาจีบแฟน ซึ่งทำงานในโรงน้ำตาลก็เลย แฟนก็เลยรักกับผู้จัดการก็เลยทิ้งให้คนขับรถอ้อย ช้ำใจเศร้าใจไปจนเป็นบทเพลง รถอ้อยแฟนลืมครับผม
อืมอันนี้จริงๆยากไหมคะในซิงเกิลนี้ที่ถ่ายทอดออกมา
จริงก็นี่ยากนะ เพราะว่าด้วยอารมณ์เพลงแล้วก็การถ่ายทอดอารมณ์ต้อง คือมันถ้าเราร้องแข็ง มันก็จะ ไม่อินกับเพลงใช่ไหมโอ้โหแบบกว่าจะได้เพลงนี้นี่ ตรงนี้เอาใหม่นะ ตรงนี้ต้องนุ่มนวลนะ ตรงนี้ต้อง มีอารมณ์นะ ตรงนี้โอ้โหกว่าจะได้เพลงนี้
ยาก
นานมากครับผม
อย่างด้วยความที่เอกลักษณ์ของพี่เป็นเสียงแหบๆหวานๆอย่างเพลงนี้มันจะเศร้าขนาดไหนคะที่ถูกทิ้ง
ก็ เหมือนกันเนาะ ช้ำแบบยังไงอะ ขับรถไปก็ยังช้ำ รถอ้อยก็พัง แฟนก็หนี ซ่อมรถอยู่ข้างทางก็โอ้ ประมาณแบบ ยังไงอะ ไม่มีอะไรที่จะช้ำไปกว่านี้แล้วครับ
<laughs> คาดหวังยังไงกับซิงเกิลนี้คะพี่
<laughs> การตอบรับใช่ไหม
ใช่ค่ะคาดหวัง
คาดหวังไว้เพลงนี้ <laughs> คือจริงๆแล้วมัน จริงๆอยากจะได้สักล้านวิวได้ไหมครับ เป็นไปได้หรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ก็ว่างนะปล่อยมาแล้วครับ
ปล่อยมาแล้ว
ปล่อยมาได้เมื่อวันที่29กรกฎาคมก็วันนี้17ก็ เกือบ20วันแล้วเนาะ ตอนนี้ก็อยู่ที่แสนกว่าวิวก็ลุ้นเพื่อจะให้มันเป็น 200,000 300,000 400,000 ให้ได้สัก1 ล้านวิว ทีมงานจะทำ MV เป็นรูปเป็นร่างคือเป็นเรื่องเลยอะครับ ก็หวังว่า1 ล้านวิวแฟนๆคงจะช่วยกันนะครับผม ช่วยให้พี่จ่อยได้เพลงนี้ให้ได้1 ล้านวิวนะครับ
ได้ค่ะเห็นว่าวันนี้มีความพิเศษด้วยพี่จ่อยจะร้องเพลงนี้สดๆให้เราฟังด้วย
ครับเดี๋ยวพี่จ่อยจะร้องเพลงนี้สดๆสักท่อนเนาะให้แฟนๆได้รับชมว่า บทเพลงนี้จากพี่จ่อยครับรถอ้อยแฟนลืมครับ นั่งเบาะรถเบนซ์ แอร์เย็นเพลงหวานสาวโรงน้ำตาล ลืมฝันไอ้หนุ่มรถอ้อย พอเงินเข้ามา สัญญาก็พลันเลื่อนลอย เบาะข้างโชเฟอร์รถอ้อย เหลือเพียงร่องรอยความหวาน ครับ ถ้าดูเต็มเพลงต้องไปดูใน YouTube อีกทีนะครับ
ได้ค่ะงั้นฝากช่องทางเพลงของพี่จ่อยนิดนึงค่ะ
ก็พี่จ่อย รวมมิตรครับผมจากยุ้งข้าวเรคคอร์ดก็อยากจะฝากทางเดลินิวส์ออนไลน์แล้วก็แฟนๆที่ ชมทางคลิปนี้ด้วยนะครับติดตามพี่จ่อยได้นะครับผมทาง YouTube ยุ้งข้าวเรคคอร์ดแล้วก็ Facebook ยุ้งข้าวเรคคอร์ดได้เข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้พี่จ่อยด้วยให้บทเพลงนี้ยอดวิวขึ้นไป1 ล้าน วิวตามที่พี่จ่อยตั้งใจไว้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับฝากไว้ทุกๆท่านเลยนะครับผม คนไทยทั่วประเทศครับคนละหนึ่งไลค์ที่เข้าไปดูใน YouTube ครับ จะช่วยให้พี่จ่อยได้1 ล้านวิวเร็วๆนะครับขอบคุณนะครับฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ ช่วยกันนะครับผมครับ